เดี๋ยวเราจะไปกันที่นะฮะร้านโรงปี๊บนะที่อยู่ที่อำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีนะเรียกว่าเป็นร้านอาหารฮาลาลนะครับในแนวคาเฟ่สไตล์ย้อนยุคแบบลับๆนะต้องเดินลอดเข้าไปตามตรอกนะอุโมงค์เล็กๆนี่ฮะ
อืม
อย่างที่เราเห็นภาพมีความลึกลับนะฮะ
มีความลึกลับจริง
อ่า นี่นะแล้วก็ทะลุไปด้านหลังนะแล้วก็ภายในร้านเนี่ยแต่งสไตล์วินเทจเลยนะแบบ
ค่ะ
โรงเตี๊ยมจีนเลยนะครับมีการผสมผสานวัฒนธรรมนะฮะที่แบบเห็นได้ชัดเลยของชาวปัตตานีนะฮะแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะยังคงสภาพโรงงานผลิตปี๊บเก่านะที่เรียกว่าเป็นสภาพเดิมให้เราได้ชมกันนะมีของเก่าเก็บของสะสมของโบราณเยอะมากเลยฮะนี่ฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราให้ดูภาพนะฮะ น่าสนใจมากนะฮะส่วนในเรื่องของเมนูอาหารนะจะมีเมนูอาหารที่แบบรสชาติดีนะครับมีเครื่องดื่มด้วยนะโอ้นี่มาแล้วมาแล้วนะฮะนี่ฮะข้าวยำปูนะคือนี่ฮะ เขาจะเสิร์ฟนี้
ก็คือเขาก็เขาก็เอาข้าวมานี่แหละแล้วก็แล้วก็
แล้วก็ใส่ปูแล้วก็ให้เราขยำเอง
อ๋อใช่ให้เราขยำเองเหรอก็คือเขาเขาอ๋อ
นี่ฮะ ขยำเอง อ๋อเราขยำเองเลยเนี่ยฮะ
ก็คือปูก็แกะเนื้อมานะคะแล้วก็ม
เรียบร้อยใช่ อ่าใส่ถุงมือแล้วก็ให้เราขยำเองเลย
ี มีเครื่องเคียง
ถูกต้อง
เฮ้ยเราคิดเมนูออกแล้ว
นะฮะ
<laughs> เราคิดเมนูออกแล้ว
<laughs> นี่เลยคือคือคนที่ไปทานเนี่ยนะครับคือต้องเป็นคนแบบขยำเองแล้วเดี๋ยวเขาจะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษเนี่ยนะครับให้เราราดแล้วก็ทานเลยนะฮะแล้วต้องบอกเลยว่ารสชาตินี่แบบแซ่บมาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เนียนมากนี่ฮะนี่
แค่นี้รู้แล้วว่าเมนูเมนูเย็นนี้จะทานอะไร
ครับ โอ้โหแบบน่าทานมากเลยนะฮะแล้วก็นอกจากเมนูอาหารแล้วนะครับเขายังมีพวกโอเลี้ยงชากาแฟเบเกอรี่ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยเป็น
ค่ะ อืม
signature อีกหนึ่งอย่างก็เป็นราดหน้าโรงปี๊บด้วยนะฮะที่เขาใช้เส้นใหญ่แบบผัดกับไข่นะฮะคือของอร่อยเยอะมากที่นี่
ค่ะ รวบรวมมาให้แล้ว
อ่านะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราให้ชมภาพนะฮะอีกหนึ่งความอร่อยที่มาฝากกัน
นี่ ถูกต้องค่ะความสวยงามของร้านไม่พอความอร่อยแล้วก็เมนูมื้อเย็นนี้
นะครับ ใช่ โอ้โหเดี๋ยวไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปสอยมะม่วงป่าดองขายนะครับ
<laughs> อ่า
รายได้ดีมากนะฮะชาวบ้านสะหลวงนะที่จังหวัดนครราชสีมานะตอนนี้นะฮะมีการรวมกลุ่มนะฮะออกไปเก็บมะม่วงป่านะที่ขึ้นอยู่ตามไร่นาเนี่ยนะครับเอามาขายเป็นรายได้เสริมนะคุณผู้ชมฮะว่างเว้นในช่วงที่เขาว่างเว้นจากการทำเกษตรนะฮะเนื่องจากเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับซึ่งเป็นช่วงที่มะม่วงป่าเนี่ยนะฮะเนี่ยกำลังเรียกติดลูกแบบดกเต็มต้นเลยนะฮะคือถ้าปล่อยไว้เฉยๆนะน้องแคนดี้จะไม่สามารถกินได้นะฮะก็เลยต้องรีบไปเก็บในช่วงนี้นะฮะซึ่งพี่บังออนนะครับอายุ
ค่ะ
สี่สิบแปด ปีเนี่ยนะฮะให้ข้อมูลมานะว่ามะม่วงป่าเนี่ยเกิดขึ้นตามหัวไร่ปลายนานะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอายุหลายสิบปีแล้วนะครับนี่ฮะลำต้นจะสูงใหญ่นะครับสูงเกือบ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ
ค่ะ
สูงมากนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลือน้อยมากนะครับแล้วก็หากินยากนะฮะแล้วก็ต้นต้นมะม่วงป่าเนี่ยใหญ่มากสูงมากแล้วก็ปีนลำบากนะฮะและที่สำคัญ กิ่งยังเสาะหักง่ายจึงไม่มีใครนิยมปีนขึ้นไปนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
อาถูกต้องค่ะ
อ่านะฮะส่วนชาวบ้านจึงต้องใช้ไม้ไผ่เนี่ยนะฮะติดตะขอก็ค่อยๆสอยเอาบางทีก็เขาเรียกเขย่าเขย่าต้นไม้อ่าคือทำยังไงก็ได้ให้ลูกมะม่วงเนี่ยมันตกมาเองนะฮะก็เรียกว่าโอ้โหค่อนข้างยากแล้วก็ลำบากทุลักทุเลพอสมควรเนี่ยฮะค่อยๆสอยมาเนี่ยแล้วลูกมะม่วงเนี่ยนะครับก็ลูกไม่ได้ใหญ่มากกลมๆแบบนี้นะฮะแต่ผมให้ข้อมูลนิดนึง
เขย่า อา
มีข้อควรระวังน้องแคนดี้
ยังไงคะ
คือยางของมะม่วงป่าเนี่ยมีอันตรายนะ
อืม อ๋อ
เมื่อถูกผิวหนังโดยตรงเนี่ยจะทำให้เกิดการระคายเคืองถ้าใครที่แพ้เนี่ยนะจะเกิดเป็นแผลพุพองนะฮะ
ค่ะ ว้าว
ถ้าเข้าตาเนี่ย
ต้องระวังนะ
อ่าอันตรายถึงขั้นตาบอดได้เลยคนที่เก็บมะม่วงป่าเนี่ยนะครับต้องระวังเป็นพิเศษแล้วเขาจะใส่หมวกเนี่ยตลอดเวลาเลยอ่าถูกต้องนะฮะแล้วก็ขนาดของลูกมะม่วงที่เมื่อกี้เราเห็นนะ
ค่ะ อืม ค่ะปิดมิดชิดนะคะ ค่ะ
เท่ากับลูกปิงปอง
เออ
นะฮะอ่าแล้วก็มีช่วงเวลาเก็บเนี่ยประมาณไม่ถึงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับก็คือช่วงเดือนกุมภาของทุกปีนะฮะก็เลยมีชาวบ้านเนี่ยเร่งกันแบบเก็บเอาไปขายกัน
ไม่งั้นก็หมดแหละ
อ่าถูกต้องนะฮะแล้วก็เอาไปขายราคาดีด้วยนะแบบสดๆเนี่ยกิโลละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะฮะส่วนมะม่วงป่าดองนะฮะกิโลละหกสิบบาทนะครับ
อาได้ราคาดีด้วยนี่ไงเห็นแล้วเอามาดองขายขายได้ทั้งปีด้วยค่ะ
อืม ครับ อืมจัดเลยฮะ